นี่ครับอันนี้ทีมงานทีมงานรอขยี้
ใครโดนนะขยี้ยับใครโดนขยี้
ยกมือสูงๆครับ
ขยี้ให้ร้องไอ้สัตว์
ใครโดน นี่ครับเดี๋ยวลงคู่แรกเลยเมื่อกี้ไม่ทันตั้งตัวเลยคือมาถึงก็ได้ลงคู่แรกเลยลงสากลนะวันนี้ โทษครับ นี่นะครับตอนนี้ก็อ่ารวมรวมนักสู้นะครับผม
เราจะชี้แจงกติกาก่อนนะครับมีทั้งหมดสี่กติกาวันนี้นะครับกติกาแรกมวยไทยนะครับ มวยไทยสามารถใช้อาวุธได้ทุกอย่าง เป็นกติกามวยไทยนะครับส่วนกติกามวยสากลก็ตามอย่างที่รู้ๆกันนะครับหมัดอย่างเดียวไม่ต่อยใต้เข็มขัด เอ็ม เอ นะครับแต่ยกมือค้างไว้
นี่ครับอันนี้ทีมงานทีมงานรอขยี้
ใครโดนนะขยี้ยับใครโดนขยี้
ยกมือสูงๆครับ
ขยี้ให้ร้องไอ้สัตว์
ใครโดน บอกเลยถ้าโดนไม่มีปลอบใจนะครับ
แก๊งนี้ไม่มีปลอบใจ
โดนนี่ปลอบใจขยี้ซ้ำด้วย
เอ็มเอเราจะไม่ใช้ศอกแล้วเราจะไม่ใช้ท่าพุ่งข้ามหลังนะครับ
นะครับผมนี่ เนี่ย นี่ครับทีมนี้นะใครใครโดนนี่กูจะขยี้ซ้ำไม่ยับเลย
Suplex นะครับ no suplex no
ไปครับเดี๋ยวคู่แรกของเรานะวันนี้ไอ้นัทนะนัท Mister Baki ของผมนะจะลงสากลนะครับไอ้นัทมานี่ นี่ครับเดี๋ยวลงคู่แรกเลยเมื่อกี้ไม่ทันตั้งตัวเลยคือมาถึงก็ได้ลงคู่แรกเลยลงสากลนะวันนี้เต็มที่นะ ไอสัตว์แพ้โดนมากูขยี้ยับเลยนะ โอเคเดี๋ยวไปดูกัน มาแล้วเอ้ย ดวงเกงด้วยดวงเกงด้วย ไอ้สัตว์ ตัวนิดเดียวใส่สี่ เอ็กซ์ แอล ไอ้เหี้ย แค่กางเกงก็โดนแล้วไอ้เหี้ย โดนเหมือนโดนโดนเขาต่อยอ่ะไอ้เหี้ยกางเกงอ่ะ ใช่ใช่ มีกองเชียร์ปีศาจนะครับ เอาเว้ย โทษครับ โทษครับ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้วนัด พอแล้วพอแล้ว มามาด้วยกันเหรอ ไม่ ไอ้เหี้ยคนโหดเลยสัตว์ รอละหนึ่งรอละหนึ่ง รอละหนึ่ง
เดี๋ยวถ้ามันโกรธนะไม่เอา
เป็นไงบ้างเฮ้ยมันมาก
มันพี่มันมัน
มันมาก ยังเดือดนะผม